สำหรับมือใหม่ที่เริ่มหัดตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป kinemaster แล้วต้องการเอาลายน้ำออกไปโดยไม่เสียตังค์สักบาท ต้องดูคลิปวิดีโอนี้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆครับ สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่เริ่มต้นที่จะตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป kinemaster แน่นอนครับว่าหลายคนก็ยังไม่พร้อมที่จะเสียเงินนะครับ เพราะจะมีรายจ่ายนะครับเป็นทั้งรายเดือนแล้วก็รายปีนะครับ วันนี้ ผมจะแนะนำเทคนิคในการเอาลายน้ำออกไปโดยไม่เสียตังค์สักบาท และก็ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกด้วย ที่สำคัญนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปดาวน์โหลดแอปจากที่อื่นเลย ดาวน์โหลดใน Google Play หรือว่า Play Store ก็ได้นั่นเองนะครับ วิธีนี้ใช้ได้ทั้งฝั่ง Android และก็ iOS นะครับสำหรับวิธีการทำยังไงนั้น เราไปดูกันเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆก็จะต้อง ตัดต่อคลิปวิดีโอใช่ไหมครับ โดยวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการตัดต่อแบบนี้ครับ เอาแบบสั้นๆย่อๆนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าที่แอป kinemaster นะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ ทุกครั้งผมจะพาเพื่อนๆตัดต่อเป็นขนาด 16:9 ที่เป็นแนวนอนแบบเต็มจอนะครับ แล้วก็ขนาด 9:16 ที่เป็นเต็มจอแบบแนวตั้งนะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นขนาด 1:1 ก็เป็นสัดส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เอาคลิกเข้าไปเลยครับ 1:1 แล้วก็เลือกวิดีโอเข้ามาในนี้ครับ เมื่อเพื่อนๆได้วิดีโอที่ต้องการนะครับ คลิกวิดีโอแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ สังเกตว่าวิดีโอคลิปของเราเนี่ยไม่เต็มจอเลยนะครับ คราวนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ หลังจากที่เราตัดต่อคลิปวิดีโอเสร็จแล้วเพื่อนๆก็อาจจะใส่เพลงใส่ข้อความอะไรให้มันเสร็จสรรพไปเลยในหน้าจอแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ Export ออกไปได้เลยครับ จึ้งแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ 1080p ก็พอนะครับ หรือว่าเพื่อนๆสามารถที่จะ Export เป็นไฟล์สูงๆ ขึ้นอยู่กับความสามารถของมือถือเพื่อนๆนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น 1080p Full HD นะครับ กด Export ออกไปได้เลยครับ จึงแบบนี้แล้วก็กดข้าม เพราะว่าเราไม่ได้เสียตังค์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีลายน้ำติดอยู่แน่นอนครับ เมื่อ Export ไฟล์วิดีโอเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดออกไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ แอปมีชื่อว่า CapCut นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีชื่อว่า ViaMaker นะครับ เขาได้ทำการเปลี่ยนชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะการทำงานก็จะคล้ายๆกับแอป InShot ครับ แต่ว่าแอป InShot นะครับจะมีลายน้ำอยู่มุมล่างขวานะครับ แต่แอปพลิเคชันที่ผมจะแนะนำในวันนี้ ไม่มีลายน้ำเลยนะครับ แล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้งฝั่ง iOS และ Android เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างใต้คำบรรยายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดแอป CapCut เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปเปิดแอปได้เลยครับ คลิกที่แอป CapCut ครับ เขาก็จะมีเงื่อนไขมาให้เพื่อนๆกดยอมรับไปได้เลยครับ ก่อนที่จะตัดต่อนะครับ เพื่อนๆไปดูตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป ความละเอียดของวิดีโอจะอยู่ที่ 1080p เท่านั้นนะครับ นั่นจึงเป็นที่มาที่ผมบอกเพื่อนๆว่าให้ Export ไฟล์จาก kinemaster เป็น 1080p นะครับ อีกนิดนึงครับเพื่อนๆมาปิดตรงนี้นะครับพอบอกว่าเพิ่มบทส่งท้ายและตั้งต้นนะครับ กดปิดไปเลย แล้วก็กดปิดครับ เพื่อว่าเวลาตัดต่อคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว มันจะชอบมีเครดิตของแอปนี้อยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับ ก็ปิดไปก่อนจะได้ไม่ต้องมีเนาะ <laughs> เพื่อนๆกดที่เครื่องหมายกากบาทออกไปเลยครับ เราจะเริ่มสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่พร้อมกันนะครับ กดที่เครื่องหมายบวก นะครับ แล้วก็กดอนุญาตไปเลยนะครับ ไปที่คลิปวิดีโอที่เราตัดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มข้างล่างครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ จะมีคำแนะนำมานะครับ บอกว่าแตะที่คลิปเพื่อเรียนรู้นะครับ มีการแยกความเร็วย้อนกลับอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับ กด พื้นที่ว่างๆได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ สามารถที่จะใช้นิ้ว 2 นิ้วนะครับ ขยายหรือย่อก็ได้นะครับ เราจะย่อดูนะครับ ย่อเพื่อที่เราจะได้เลื่อนไปหาตำแหน่งสุดท้ายได้เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ติ๊กปิดนะครับ จะมีบทส่งท้ายตรงนี้มาให้คล้ายๆกันกับของแอป Quick นั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่เปลี่ยนรูปตรงนี้ครับ แล้วไปที่ crop ตัดครับ เลือกขนาด 16:9 นะครับ เขาก็จะ มา crop เฉพาะส่วนที่เป็นวิดีโอนะครับคำว่า kinemaster ก็จะหลุดออกจาก crop ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้อง เท่านี้ยังไม่เสร็จนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปจัดการรูปแบบของวิดีโอด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คลิปวิดีโอของเพื่อนๆมีขนาด 1:1 นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบที่จะเป็นขนาด 1:1 ก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็อาจจะใส่ข้อความข้างบนหรือข้อความข้างล่าง เพื่อให้คลิปวิดีโอของเพื่อนๆน่าสนใจยิ่งขึ้นก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอยากจะได้คลิปวิดีโอที่เป็นเต็มจอนะครับ เรากดกลับตรงนี้ครับ กดกลับอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่ารูปแบบนะครับ กดเข้าไปเลย เราก็เลือกขนาด 16:9 นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ตอนนี้เป็นสีดำนะครับ ลองกดนะครับ จึงกลายเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ตรึงคลิปวิดีโอของเราให้อยู่ขนาด 16:9 นั่นเองนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดที่เครื่องหมายชี้ขึ้นคล้ายๆกันกับ kinemaster นะครับ กดไปดูครับ จึง เขาก็จะบอกว่ากำลังส่งออกวิดีโอโปรดเปิดแอปค้างไว้ในขณะที่ส่งออกวิดีโอนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งช้าเร็วขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปวิดีโอเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วกดที่คำว่าเสร็จสิ้นนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ที่ทำอยู่จะมาอยู่ตรงนี้ของหน้าแรกของแอป CapCut นั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะคลิกที่จุด 3 จุดทำการตั้งชื่อใหม่ คัดลอกนะครับ แล้วก็ลบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ออกจากแอป CapCut ไปได้เลยครับ เหมือนเดิมทุกครั้งเลยครับสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็จะต้องให้เพื่อนๆไปเช็คนะครับว่าคลิปวิดีโอที่ทำเสร็จแล้วไปอยู่ตรงไหน แล้วก็ได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆไปดูคลิปวิดีโอที่ Export ออกจากแอป kinemaster กันก่อนครับ ไปที่ Gallery ครับ จะอยู่ที่โฟลเดอร์ Export นะครับ คลิปแรกเลยเห็นไหมครับ สังเกตว่าคลิปวิดีโอจะมีขนาดสัดส่วนที่ 1:1 ข้างบนจะมีคำว่า Made with kinemaster หรือว่าโลโก้ของ kinemaster นั่นเองนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอที่เราตัดต่อนะครับผ่านจากแอป CapCut นั่นเองนะครับ จะอยู่ที่กล้องถ่ายรูปเป็นคลิปแรกเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าคลิปวิดีโอก็จะมีสัดส่วนที่เต็มจอขึ้นนะครับ ที่สำคัญครับมุมบนขวาและมุมล่างขวาไม่มีโลโก้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็จะสามารถเห็นคลิปวิดีโอแบบเต็มจอได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าคลิปวิดีโอที่ Export ออกมาแล้วมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ไปกดที่จุด 3 จุดตรงนี้ครับ แล้วเลือกคำว่ารายละเอียดสำหรับความละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีความละเอียดอยู่ที่ 1920 x 1088 นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าคลิปวิดีโอนี้มีความละเอียดอยู่ที่ 1080p นะครับ ก็เพียงพอแล้วสำหรับการอัปเดตเข้าสู่โลกโซเชียลหรือว่า YouTube Facebook ก็ตามนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาคลิปวิดีโอที่ตัดต่อเสร็จแล้ว ลบโลโก้หรือว่าลายน้ำออกแล้ว ไปอัปเดตใน YouTube หรือว่า Facebook ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอลง Facebook ให้ชัด 100% ผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วเพื่อนๆกดดูที่ตัว i มุมบนขวาได้เลยครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และถ้าเพื่อนๆลองเอาเทคนิคหรือว่าขั้นตอนการเอาลายน้ำออกไป ลองเอาไปทำดูถ้าได้ผลหรือไม่ได้ผลอะไรยังไงสามารถพูดคุยกันได้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงช่วงนี้นะครับ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะชอบกับการตัดต่อคลิปวิดีโอ และถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดกับการตัดต่อคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนทั้งหมดของ YouTube นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ